ครับ
สวัสดีครับ
สวัสดีครับ ครับ มาพบกับพวกเรานะครับ อ่า กับออร์แกนิคหลังเลิกงานนะครับ มื้อนี้ก็ พักเที่ยงกินข้าวแล้วแล้วนี่ครับเลยสิมาหาดินเล่น ให้มันย่อยอาหารเนาะครับ หาดินเล่นจักหน่อย ไปเรื่อยนะครับ ใส่ถุงไว้ เพราะว่า อีกบ่กี่มื้อก็สิได้ ไปปลูกผักแล้ว อันนี้ก็เป็นดินที่เฮาผสมเรียบร้อยแล้ว ตามสัดส่วนที่เฮาได้ ทดสอบได้หลายเทื่อจนได้ คุณสมบัติที่มันพอดี กับ พืชที่มันต้องการนะครับ ดิน
ดินเนี่ย ดำดีครับ ดำอ้วนซุย
ใส่หอดทานนะครับนี่ สมัยตะกี้ก็ มีองค์ความรู้ที่แบบไปกอบเขามาเนาะ เขาบอกว่าเอาถ่านใส่น้ำให้มันดำมาสั่น แต่มาคิดเบิ่งแล้วว่าดินดีนะมันก็คือดินที่มีการบำรุง นะครับ มันจั่งสิเป็นดินดำได้ เขาเอาถ่านมาใส่มันก็ดำอยู่ แต่มันคุณภาพมันก็บ่คือจั่งดิน ที่หมักไว้โดนนะครับ หมักดินก็ใช้เวลาเป็นเดือนหมดเลยครับ จั่งสิเริ่มมีการเปลี่ยนแปลง ก็ค่อยๆเฮ็ดไปนะครับ อย่าไปฟ้าวเฮ็ดเกษตรมันไง
ดิน
นี่ครับผม ผมก็ยังใส่ถุงมือเลย
บ่ใส่ครับบ่ได้ใส่เลย
ผมบ่มักสกปรกเลยแต่ผมมาเฮ็ดเกษตรมันก็พอได้อยู่ เอาเฮาก็ต้องหา อิหยังอุปกรณ์มา support มือเฮาเนาะ บ่มักบ่อยากดำล่ะ
คนสวยคนงามเนาะ
เออคนสวยคนงาม
ดินนี่เฮาเอามาแต่ไสครับ
ดินบ่
จาก
ที่ ที่ที่ฮู้นี่ก็คือแบบเขาบอกว่าดินดินใต้เงาไผ่เด้อ เขาบอกว่ามันสิร่วนซุยดี อันนี้ก็คือส่วนหนึ่งผมก็เอาดิน จากเงาไผ่มานะครับ
อืม
เอาเป็นส่วนผสมของ การเฮ็ดดินปลูก
แล้วก็มาผสมอิหยังอีกบ่ครับ
เอาผสมขี้งัวด้วยครับ
ผสมขี้งัว
ขี้งัวนี่ต้องเอาไปหมักก่อน
ต้องหมัก
อืมหมัก
เราใส่หยังหมักครับ
เอาน้ำมาซื้อดีละ
น้ำบ่
นี่ ขี้งัวนี่
หมักแล้วก็ได้น้ำขี้งัวมาเนาะ
เออได้น้ำขี้งัวปุ๋ยอย่างดีเลย ผักนี่มากหลายเป็นยูเรียเนาะ ใหญ่ยาว ซอยให้ใหญ่ยาว
อืม
ยูเรียนะ
แล้วขี้งัวนี่ใส่หยังหมักครับเอาจุลินทรีย์บ่ครับจุลินทรีย์เรา
ตอนแรกอะเอาน้ำใส่ก่อนเนาะ
น้ำใส่
น้ำเอาน้ำใส่ ใส่ถังหมักอะแล้วก็ เทขี้งัวลงก็สั่งเก่าขี้งัวลงก่อนก็เอาน้ำใส่
อืม
ก็หมักจุลินทรีย์ไว้ จุลินทรีย์เราก็เฮ็ดเอง อันนี้ก็คือจุลินทรีย์นะครับมีลักษณะนี่ สีแดงๆนี่ครับ อันนี้เป็นแล้ว
จักเดือนแล้วครับ
โอ้นี่ผมเฮ็ดโดนเลย
ปีก่อนนี่บ่
บ่ล่ะปีที่แล้วว่าง
หรือกับปี
ปีที่แล้ว ปีหกสามเนาะปีปีนี้ปีหกสี่ประมาณปีหนึ่ง
ก็ยังใช้ได้อยู่เนาะ
อันนี้ประมาณปีหนึ่งใส่ได้อยู่ ล้างห้องน้ำก็ได้เอาไปเทใส่กับ เอ่อร่องน้ำที่มันส่งกลิ่นมันก็ไปกินได้ ก็ช่วยดับกลิ่นก็ได้
อืม
แต่เสียไปเทใส่ห้องนอนบ่ได้เด้อครับ
อือฮึ
<laughs> เหม็นเด้นี่
ตัวสำคัญเลยเนาะในการ
สำคัญสำคัญสำคัญ นี่น้ำมักขี้งัว ได้จาก การมักขี้งัวทิ่มไว้ แล้วก็เอากากขี้งัวน่ะเอามาผสมดินปลูก นะครับ
อืม
เวลาผสมนี่ก็
เอาไปตากให้มันแห้งเบิดก่อนนะ
แม้นเราต้อง
ฆ่าเชื้อก่อน
เราต้องตากก่อน
ตากให้มันแห้งมันจั่งผสมง่ายครับ
ต้องตากให้มันแห้ง
ตากให้มันแห้ง
ถ้ามันบ่แห้งมันก็สิเหนียวเนาะ
หาหญ้าหมักหญ้าหยังมาใส่นำก็ได้ครับดี
ถ้าอยากให้ดีก็ ตอนที่มัก
อย่าไปเผาครับหญ้าเหนียวเอามาหมักดินนี่โอ้ยปลูกผักงาม
อืม
ปลูกผักหลายงามหลาย
มันเป็นเขาเอิ้นมาอย่างก่อ เป็น ฟอสซิลเนาะ ฟอสซิลพืช
อ๋อก็เป็น นี่ล่ะซากพืชซากสัตว์มาอืม
อืมซากพืชซากสัตว์ มันสิซอยปรับสภาพของดินให้ ดินดีร่วนซุย
แม่นหวานซุย
ดินจะบ่เหนียว
เพิ่มไนโตรเจนในดิน
ถูกต้องครับเป็นการเพิ่มไนโตรเจนในดิน
ก็เป็นธาตุอาหารหลักของเรา เอ็น พี เค ครับ
พีเค
เอ็นพีเค
ก็ตามมา
ก็อืม ธาตุอาหารหลักที่เราไปซื้อนำกระสอบปุ๋ยกันแนวนี้แหละครับ สูตรนั่นสูตรนี้สูตรสี่สิบหกศูนย์ศูนย์สูตรสิบหกสิบหกสิบหกนี่
อันนั้นเป็น เขาเอ่ยมาอย่างเป็น
เป็นปุ๋ยเคมีแต่ว่าอันนี้เราเฮ็ดเป็น
เคมีคือการ
เกษตรอินทรีย์นะการปลูกผักอินทรีย์เป็นออร์แกนิคประมาณนี้
เคมีคือการสังเคราะห์เนาะ
แม่น
สังเคราะห์ การสังเคราะห์ ซึ่ง ถ้าสังเคราะห์ใน ระดับที่ ใส่เครื่องมือในการสังเคราะห์แพง ปุ๋ยก็สิมีราคาแพง เด้ครับแต่ว่าอันนี้เฮานี่บ่ได้ลงทุนหยังเลยมากมายไอ้
ขี้งัวนำบ้านเราเนี่ยเนาะ
ขี้ ขี้งัวนำบ้านเฮาอั่นไปหาเก็บเอาก็ได้
อืม หาเก็บเอาไผมีคอก
นี่น้ำมาขี้งัว แต่ว่าอันนี้ เฮ็ดครั้งหนึ่งลงทุนประมาณ ห้าบาทนะได้ประมาณเก้าขวด ขวดซ้ำนี้เด้อครับ
ไข่หน่วยหนึ่ง
ไข่หน่วยหนึ่ง
ชูรส
ชูรสซ้อนซ้อนหนึ่ง
ใส่ปลาแดกน้ำจังแซ่บจังนัว
น้ำ เออ น้ำปลาแดกครับอย่าลืมนะครับซ้อนหนึ่งแล้วก็น้ำปลาน้ำนัวคักนี่เห็นบ่
<laughs> อืมว่าไหม
มันจะกิน
เฮ็ดคือกันกับตำบักหุ่งเลยเนาะ
เออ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  มันสิก็ มันสิคือกันคือตำบักหุ่งนี่เลยเนาะ
บ่ใส่แต่พริก
เอออย่าไปใส่บักพริกเด้อครับมันเผ็ดเด้อ หาเห็ดเด้อ
มื้อนี้ก็บ่มีหยังหลายครับมานั่งคุยกันเล่น
อืม
ยามเที่ยงพักเที่ยงกินข้าวแล้วก็ มาให้ดินเล่น
ว่างว่าง ตอนเที่ยงว่าง
อืม ตอนเที่ยงว่าง
อันนี้สโลแกนกับออร์แกนิคหลังเลิกงานนะครับอันนี้ก็คือเลิกงานยามมื้อเช้าครับ เอาจักหน่อย เอาจักหน่อยพ่อ บ่ได้ บ่ได้ว่างหลาย อันให้ให้ก็สิบ่แล้วหรอกครับนี่เดี๋ยวก็สิไปเข้างานก่อน เฮ็ดไปแล้วครับคนเฮาเกิดมาอย่าค้านเพิ่นว่า
อืม
ค้านแล้วมันสิบ่มีอยู่บ่มีกิน เฮ็ดไป
บางคนก็สงสัยเอ้าพากันเฮ็ดงานหยังน้อก็สิว่าเนาะ
ครับ
เฮาก็
ผมกับ สองคนเท่ากับเป็นลูกอีสานพัดถิ่นด้วยครับ <laughs> ลูกอีสานพัดถิ่นด้วยกันครับพัดถิ่นจากอีสานมาอยู่ภาคเหนือแล้วครับ เฮาสองคนจะ เฮ็ดงานนะครับ เอา ก็ขออนุญาตรายงานตัวเลยครับผมสิบตำรวจโทวิรยุทธ์ภูมิภาคครับบ้านอยู่กาฬสินธุ์มาเฮ็ดงานอยู่ อ่ากองร้อยตำรวจตระเวนชายแดนที่สามสี่เจ็ด อยู่อำเภออุ้มผางจังหวัดตากครับ
ครับสำ
เจ้าเลย
สำหรับผมก็ อ่า สิบตำรวจโทไพรัตน์พันดวงนะครับ ก็เป็นคนจังหวัดมุกดาหารครับติดๆกันกับกาฬสินธุ์นะครับ แต่มาเป็นตำรวจตระเวนชายแดนนำกันนะครับได้มาพ้อกันกับ เป็นบัดดี้กันครับตั้งแต่สมัยเรียนกับ
สมัยเรียนอยู่สุโขทัยแล้วครับก็
ครับ
ได้มานอนเตียงเดียวกันเลยอ่ะบัดดี้
ได้มาพ้อกัน มาพ้อกัน
คู่กับนอนเตียงเดียวกันเนาะ สิได้สิได้หยังก็ซะเนี่ยก็ได้ซอยดูแลกัน เฮ็ดอันนั้นอันนี้แทนกันเล็กๆน้อยๆ
พอได้ บรรจุแล้วก็ มาอยู่นำกันอีกอยู่อุ้มผางอีก
อืม ได้มาอยู่อุ้มผางนำกันอีก
ก็ดูแลกันยาวๆกันไปครับจนเวลา ก็สิตายกันไปครั้งหนึ่งเวลา นะครับ ว่างครับคนอีสานเฮาก็ดูเนาะครับก็ หายังเฮ็ดไปเรื่อย
หาหยังเฮ็ดไปเรื่อยครับ
อืม
บ่ได้อยู่ซื่อเด้อครับ อยู่ซื่อบ่ได้ครับมันไกลบ้านครับ
ไกลบ้าน
บ่รู้ว่าสิเฮ็ดอิหยัง บ่รู้ว่าสิไปหาเฮ็ดอิหยังอย่างอื่นนอกจาก คือแค่ว่า พื้นที่ตรงนี้ มันมีอยู่กองร้อยแล้วครับก็เลยอยากเฮ็ดลองเบิ่ง ขอผู้บังคับบัญชาว่า ขอปลูกผักได้บ่ครับ ก็ผมก็ขอบคุณผู้บังคับบัญชานะครับ
ครับผมครับ
ที่ ที่ยังให้โอกาสซุมผมมาเฮ็ดแต่ก็เป็นการแบบ ลองผิดลองถูกมาระยะเวลาหนึ่งปีแล้วครับ ปีนี้ก็เป็นปีที่เท่าไหร่แล้ว
ปี
ปีที่สองเนาะ
สองปีที่สองแล้ว
เป็นปีที่สองของ การที่เฮาสองคนมากลับมาเฮ็ดใหม่
เนื่องด้วยหลายๆอย่างกับติดภารกิจหลายๆอย่างนะครับครับ
บ่
ไม่ค่อยมีเวลา ตอนนี้ก็ เริ่มกลับมา เฮ็ดใหม่
บ่ได้ปลูกเป็นตลอดทั้งปีแล้วครับ อันนี้ปลูกเฉพาะแบบช่วงที่เฮา คิดว่าเฮาว่างนะครับ ช่วงนี้ก็คือแบบพอมีเวลาเฮ็ดได้ บ่ค่อยได้ไปเฮ็ดงานนอกพื้นที่ ก็พอปลูกได้ครับพอเฮ็ดไปได้เปลี่ยนกันเบิ่งเปลี่ยนกันเฝ้าครับ แต่ช่วงติดโควิดพร้อมครับก็ บ่ได้ไปไสเนาะ
เนาะ
อยู่แต่กองร้อยเนาะ
ครับผู้ใดบ่มีหยังเฮ็ดก็ ชวนกันมาปลูกผักนะครับมา ได้ทั้งสุขภาพ ร่างกายก็แข็งแรงก็ขุดดินจับ เสียม จับจอบ
สภาพจิตใจก็ได้เด้อครับ
เนี่ยสภาพจิตใจก็ดี
รีแลกซ์ผ่อนคลาย
เครียดๆมามา หายดินเล่นเพลินๆมาหดผักเล่นก็ ลืมไปเลยว่าเฮาเครียดอิหยังมา เฮ็ดงานมาเมื่อยๆมา ถิ่มซะนี่ล่ะมาถิ่มให้มันไหลไปกับน้ำที่เฮาหดผักนี่ มันก็เบิดได้แหละเนาะ
เบิดเบิดเบิด
อืมความเครียดความหยังก็ หายไปเลย
แลงมาก็หาข้าวกินพักผ่อนนอน
ไปมาหาข้าวกินพักผ่อนนอนตื่นเช้ามาก็หดผักก่อนเฮ็ดงาน
เออ ตื่นเช้ามาก็ได้กาแฟแก้วหนึ่ง ไม่มีหยังครับก็ค่อยๆเฮ็ดไปครับ สำหรับคนที่อยู่ใกล้ๆก็ถ้าอยาก ลองศึกษาเบิ่งนะครับ ก็ขอเชิญชวนนะครับ มาได้ ช่วงยามมื้อแลงนะครับบ่ได้ไปไสดอก ถ้าบ่ไปขายของนะครับ
ทางบ้านไกลก็ เบิ่งเอาในคลิปนี้นะครับ ช่อง channal หลังเลิกงานนะครับ หรือว่า search หาคำว่า เจ้รุจส้มตำหลังเลิกงานนะครับ
ขึ้นมาเลยนะครับ
ขึ้นมาเลยครับ ก็ฝาก กด ติดตามนะครับ เพิ่งหัดเฮ็ดนะครับก็ อยากนำเสนอให้พี่น้องครับมีคนถามมาหลายว่าโอ้ผักงามเด้อ ก็อยากนำเสนอในช่องทางนี้เนาะช่องทาง YouTube ครับ
อาจจะ
ติดตามคำว่าได้กดติดตามจึง จะได้รู้ว่าเออมันเป็นแนวใดเป็นแนวใด
น่าจะได้เป็น
จะพยายาม อัพเรื่อยๆครับบ่กักครับว่า
บ่กักบ่กัก
บ่กัก
กสิพยายามแบบ
บ่กักสูตรก็
เขาเอิ้นว่าหยังก่อ
ถามเขามาได้ครับ
เฮ็ดหยังก็สิพยายามอัพลงอัพลง เขาบ่ได้มีเวลาที่จะไปคุยกันครับ เป็นการส่วนตัวเนาะเขาก็คุยกันทางนี้ก็ ก็ได้สอบถามทางนี้ก็ได้ครับ
ส่วนพี่ส่วนน้องมาเบิ่งนะครับผม เป็น แนวทางใหม่ครับ แนวความคิดใหม่ เดี๋ยวจักมือเดี๋ยวจะ ผสมดินให้เบิ่งครับผม
เดี๋ยวตอนนี้เฮาก็ คือ ก็คือจังว่าเนาะครับการที่จะได้หยังมาง่ายๆมันก็บ่แม่น ขี้งัวดีๆก็ต้องใช้เวลาหมักเป็นเดือนเด้ครับ น้ำหมัก จุลินทรีย์ก็ต้องใช้เวลาหมักบ่ต่ำกว่า หนึ่งเดือน แต่ก็ ประมาณสามเดือนนะครับจุลินทรีย์มันก็สิโตเต็มที่ อันนี้ถือว่ายังโอเคเนาะ สีก็ยังสวยอยู่แสดงว่ามีการแบบ เจริญเติบโตขึ้นเรื่อยๆเขาใส่จุลินทรีย์สังเคราะห์แสงด้วยครับในการ เอาไป เอาไปเป็นแร่ธาตุเป็นปุ๋ยให้ครับ ผักสลัดที่เขา สำหรับมื้อนี้พวกเขาสองคนก็สิขอ ลา
ลาไปเฮ็ดงานต่อ
สิ ลาไปเฮ็ดงานต่อเลยครับก็ขอฝาก กดไลค์ กดแชร์แล้วก็กดติดตามด้วยครับเพื่อที่จะได้บ่พลาดแต่ละคลิปที่ พวกเขาได้ลงครับ ก็ขอสวัสดีทุกคนครับออร์แกนิคหลังเลิกงานนะครับอย่าลืมกดติดตามนะครับสวัสดีครับ
ครับสวัสดีครับผม